เอาแล้วนะครับกราบโซดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็ PC Everything is Dinosaur จะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับสิบอันดับไดโนเสาร์ห้บริดสุดหล่อที่จากเฟรนช์ไจจูรัสสิกพาร์ก และขอเตือนไว้ก่อนคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความชอบต่วนตัวโดยกันเลือกมาจากลักษณะหน้าตาทังนั้นไม่เกี่ยวกับระดับความหายากหรือความหมดอะไรเลยเรื่องผมเองก็เป็นแค่คน,คนหนึ่งที่อยากจะมาระบมาความรูร้สึกกับคนดูเท่านั้นเองดังนั้นคนที่จะมาดึกรับข้อมูลก็สามารถบิดคลิปไปได้เลยเพราะมันจะไม่ต่ความก้าวไม่มีอะไรที่เป็นดราม่าเลยไม่ได้น้อยรวใครที่ชอบตัวอะไรนอกเหนือจากในคลิปนี้ก็สามารถมาเมน์พูดคุยกันได้นะครับพี่น้องแล้วผมก็ขอกราบขอบพระคุณคนที่โด n a t e ให้ผมด้วยนะครับเป็นจนํานวนเงิน1บาทส3สสตางค์ ซึ่งผมเนี่ยจะขออนุญาตปิดชื่อไว้แลกันและใครที่อยากจกสนับสนุนช่องก็สามารถ่านรายละเอียดใ,ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับนะขอบคุณมากอันจริงๆเขาโอนมาตั้งนานแลแต่ผมลืมรหัสโรแมนนี่เลยไม่ได้เข้าเอาไอ ที่สิอินโดแรปเตอร์กระปอมสุดน่าเกลียดที่โผล่มาครั้งแรกในหนัง Jurassic World Fallen Kingdom มันนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาจากเ n a นเอของน้องอินโดไมนัสเร็กและเ n a นเอของเจ้าแรปเตอร์นะครับนะ่ะโดยบักระปอมดรตวูเนี่ยต้องการเ n a นเอของน้องบลูเพื่อทำให้มันนั้นรับฟังคำสั่งจากพวกละมุดและใช้มันนั้นเป็นอาวุธสงครามตักกะอุ้งแกมากไอ้อักช็อปเลยมันนั้นได้ออกมาในเกมของแฟรนไชส์นี้อีกก็คือเกม Jurassic World Evolution ในคมนะครับนะ่ะ แล้วก็เกมในมือถืออย่าง Jurassic World the Game Jurassic World Alive แล้วก็เกม Park b u o l d e r นะครับนะ่ะที่ปิดตัวไปแล้วนะครับนะ่ะซึ่งเหตุผลที่มันมาอยู่ในอันดับที่10เพราะว่ามันนั้นนะ่าเกียดดนีนะครับนะซึ่งมันมันมันสีของมันเนี่ยดาร์เกินไปไม่ค่อยตรงกับหลักวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะครับนะก็อย่าว่านะครับนาะมันเป็นเด a นของสัตว์ที่ ผสมกันเยอะไปหมดนะ้รับเนะี่ยก็เหมือนกันกบเอาดินน้ำมันหลาๆยๆสีมาผสมกันนั่นแหละมันก็จะดำเนค้ับเนเออไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าอ๋อดอบที่เกอินโดเมนัสเร็กอ่ะเดนุสเสาจากนังอีกตัวและไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับนะมันนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาจากเนุสเสาหลายชนิดมากจนผมนั้นขี้เกียจอธิบายเลยหลักๆก็คือ DNA ของแรปเตอร์กับทีเร็กเนะี่ยมันนั้นมีความฉลาดและไหวพริบที่เหนือความเป็นกระป๋อมมาก สามารถลลอกแก้วหน้ากองยวนสัตว์ที่มี20 i วให้หลงคนได้นะครับนะซึ่งมันนั้นยังมีเนียนของสัตว์ในยุคปัจจุบันอย่างกบงูมึกระดองซึ่งทาให้มันนั้นสามารถคุยกับพวกกบงูมึกระดองได้นะครับเนี่ยซุยไม่ใช่ซึ่งเรียกได้ว่ามันอีกตัวที่เท่แล้วก็คลาสติกแล้วก็โคตรโหดโคตรโกยหนึ่งตัวเลยนะครับและมันก็ยังได้ปรากฏตัวมาในเกมหลักของแฟรนไชส์จูราสสิกพักอีกก็คือเกมจูราสสิกโรยดูเชลแล้วก็พักเลยอนั่นแหละเกลียดพูดและ สไปนทัสสุคัสเจ้ากระป๋อมให้มิสุดโหดจากเกมจูราสิโเวล์อะไร เกิดจากการผสมสายพันธุ์ระหว่างสไปโน,โนทา่าแรปเตอร์ซึ่งสไปโนทา่าแรปเตอร์เนยมันก็คือสไปโนและก็ยูทา่าแรปเตอร์มันผสมกันนะครับนยแล้วก็เอาเดนเมาผสมกับคาโปรซูคัสอีกทีหนึ่งจนกลายเป็นเจ้านักฆ่าโดโด,โด,โดโดที่ฉลาดแล้วก็หนักเหลียดมากมันสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ด้ด,ด้วยสกิลเลือดสาดซึ่งทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดเอฟเฟกต์เลือดลดไปสามเทิร์นอีกทั้งยังมีสกิลคริติคอลอิมแพคที่สามารถโจมตีด้วยความรุนแรงและก็เฮียบปดเจ้าตัวนี้จะเน้นสตตัสไปทางความเร็ววแลล้กกก็็ารรจมตีเปนนหััะคบ และยังมีเปอร์เซ็นต์การติดคริสสูงถึง20กันเลยทีเดียวเจ้าสไปโนทัสุคัสมีลักษณะเด่นคือขุนแรปเตอร์ที่หลังและขนาดของเขียวขนาดใหญ่ที่ได้มาจากเจ้าคาโปรสุคัสลำตัวของมันนั้นมีสีฟ้ายาวประมาณ14เมตรซึ่งยาวมากเรียกได้ว่าทั้งใหญ่ทั้งหลอ่อแล้วก็ทั้งโหดเลยนะโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่7ไทเรนโนโลโฟออรัส ไอ้บิสุดเี่ตัวจากเกมจูกาสิงโวลอะไรคือจากการเอาทีเร็กเจนสองเนี่ยผสมเรียนเอเข้ากับไดโลโฟสซรัเจนสองระดับคอมมอนนั่นเองมันนั้นมีลาตัวสีน้ําตาลยาวประมาณ13เมตรและมีหงอนบนหัวที่ได้มาจากดีโลเรียกว่าหลอเท่สุดๆกันเลยนะครับน่ะ สกิลของมันก็ได้มาจากทั้งรีโลแล้วก็ดีเร็กเลยคือการลด positive effect ของผู้ต่อสูส้และสกิลการลดพลังโจมตีอีกด้วยส่วนนีได้จากดีเร็กก็จะมีการตีเจวารีนะครับซึ่งเจ้าดีเร็กตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสําหรับการต่อสู้กับสัตว์ใหญ่อย่างเจ้าคอยาวนะครับนะ่ะหรือพวกองกิโลหรือจะเอาไปต่อสู้กับแรปเตอร์ก็ได้นะครับนะ่ะเพราะว่ามันเนี่ยเป็นตัวที่ใช้อยู่แล้วและการที่พลังโจมตีกับเลือดที่มากในระดับหนึ่งก็เรียกได้ว่าโหดแล้วก็ถึกนะครับนะ่ะโอเคไปอันดับที่6กเลยดีกว่า อันดับที่6ลีโอโนอฟเทอริคตัวไม่ใช่ราวิซอฟเทอริคเจ้านกยักษ์หน้าตาน่าเกลียดหน้าจัางตัวนี้มันมาจากเรื่องอวตารตัยไม่ใช่มันนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ระดับเลเจนด์ที่ได้ผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างราวิซอ,อฟเทอร์อซ์และเอ็กซิโอฟเทอริคแล้วนะซึ่งมีสก,กิลติดต,ตัวนั่นก็คือเมื่อมันถูกเปลี่ยนตัวเข้ากับสัตว์ของเรามันสามารถสร้างสกิลเลือดสาดให้คู่ต่อสูส้ดได้ซึื่องเป็นสก,กิลที่ได้มาจากน้องดาววีนัน่นเองที่เหลือก็ โหดมากเลยดูจากสกิลรวมๆแล้วมันก็มันก็โหดใช้ได้นะรนะเรียกได้ว่าทั้งที่ทั้งโหดเลยทีเดียวนะครับเนะี่ยอันดับที่5มาจุงดาสุคัสเพี่ฮะพี่ฮะเอาตัวตากมาทำไมฮะไอตัวนี้ไม่จากที่มายเลยก็บอกแล้วไงผมกันมัาจากหน้าตามันเป็นกระป๋อมไฮบริดตัวที่มาจากเกมที่สิบเอะไลฟ์นะครับเนะี่ย <c oughs> ทำไมมันมาจากเกมนี้เยอะจังวะเอาเป็นว่ามันเป็นเกมทีม่ในสัวไฮบริดเยอะนะครับเนะี่ยแล้วก็ เยอะนั่นแหละเออส่วนเรื่องสกิลหรือสเตตัสก็ไม่น่าจะติดขัดเลยนะครับเนะเพราะผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเนะไม่ได้คือไม่ต้องตากันอะไรวะเอาเป็นว่าที่มันมาอยู่ที่อันดับที่5เพราะว่าหน้าตามันหล่อเท่ดีนะครับนาะอันดับที่4สเต็กโกเตรท็อปเจ้าไฮบิสต์คลาสสิกอีกตัวที่ออกมาในเกมหลายเกมอย่าง j u ร a ส s ิ c World e v o l u t i o n Jurassic World alive แล้วก็มันมันขึ้นขึ้นมาในเว็บของจ u ร a s s ิ c Park ค r ฟ n c h ช s e ด้วยนะครับเนาะก็เออ,อ ไม่รู้จะพูดอะไรล้วมันนั้นเกิดจากการผสมสายพันธุ์ระหว่างสเตโกโซรัสและไซส์เร์ท็อปซึ่งนับว่าเป็นไฮบริดยินพืชอีกตัวที่เท่แล้วก็คลาสสิกเอามากๆอันดับที่ 3. ยูทาซิโนเรปเตอร์เอามาจากเกมยูนิเวิร์อะไรอีกแล้ว ในนูน่วยสายพันธุ์แรปเตอร์ที่เรียกได้ว่าหล่อที่สุดในเกมจูรัสติสอะไลฟ์แล้วก็ว่าได้นะครับมันนั้นเป็นไฮบริดระดับเลเจนด์ซึ่งมาจากการผสมดีเอ็นเอของเจ้ายูทาแรปเตอร์และดีเอ็นเอของซีโนเซราท็อปซึ่งลำตัวของมันนั้นมีสีฟ้าและมีเพลงคออันโดดเด่นขนาดใหญ่และส่งหางงามสุดๆสกิลหลักๆของมันก็ได้มันจากเจ้ายูทาแรปเตอร์นะครับนะ่ะและก็ได้สกิลมันหัวมาจากซีโนเซราท็อปด้วยซึ่งอย่างมันเป็นเลนส์เสาที่เร็วระดับหนึ่งนะครับนะ่ะแล้วก็มีพลังโจมตตตตีีกกััับบเเเปอรรรร์์ซ็นนาาาิิดคท่สสสูงงมมจึหหะย ที่เทสครูเลยนะครับนะอันดับที่สองโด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 ทุยไม่ใช่โดนโดโดโดโซัด่านไม่ออกทำอไรโทร้โดนอืมใครมันตั้งชื่อวะโอเคเราผ่านกับป้องกากมาเยอะแล้วมาดูกับป้องโคตรกันบ้างนะครับน่ะเจ้าตัวนี้คือไฮบริดไดโนเสาร์จากเกมจูราสสิก alive เหมือนเดิมมันคือ GMO ไม่ไม่ใช่มัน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 ,มนชื่อมัน มันมันสุดตีนมากใครมันตั้งวะเจ้าตัวนี้นี่เกิดจากการผสมดินอของเจ้าอัลโลซิโนโซรัสและเจ้าทาโบโซรัสนะครับเนะี่ยโดยอัลโลซิโนโซรัสเนี่ยเป็นสายพันธุ์ผสมระหว่างอัโลโซรัสแล้วก็ซิโนเซอตแม่งออกมาพิลึอก,ออกสุดๆเลยเนะี่ยนลำตัวของมันนั่นมีสีเขียวมีแผงโคโกันนั่ใจอยู่บนหัวและฟันที่น่าสะพรึงกลัวและเฮียโหดเอาบางๆเลย <c oughs> ลินพันธุ์ไม่เลวเจ้าตัวนี้มีความเร็วที่ต่ำแต่แลกมาด้วยเลือดและพลังจบที่สุดรแรงก็ค่าคิิคโลที่มากถึง40เปอร์เซ็นต์สกิลหล เยับเลยนเนะื้อน่ะเรียกได้ว่าฮึมๆอก็ออปี้กันมาชิ้ๆเลยแล้วก็มีสกิลมืนหัวมาจากเจ้าซิโนโดเซอร์ท็อปด้วยนะครับนะ่ะฮึมอเรียกได้ว่าทั้งตีแรงแล้วก็เท่สุดๆเลยนะครับนะ่ะเอาล่ะเราก็ไปดูอันดับที่1กันเลยนะครับอันดับที่1 ดิโอราจาโซรัสถึงแม้มันจะมีชื่อว่าดิโอแต่มันก็ไม่สามารถใช้สกิลซาวารุโดในการหยุดเวลาได้มันนั้นคือได้ดอสไฮมิทส,สุดเท่จากเกมะ l ลฟ์ที่ผมคิดว่ามันหล่อที่สุดในเกมแลนะครับนะแล้วก็หลอดที่สุดในบรรดาดนนิสไฮมินะครับนะทั้งหน้าตาทั้งเล็ดทั้งหางนี่คือแบบโอ้โหก็ oh มันพูดมากนะครับนะซึ่งมันนั้นเป็นสัตว์ผสมระหว่างดีเอ็นเอของราจาคิโลโซรัสมาผสมกับตูตยังโกโซรัสอีกทีหนึ่งอืมตูนี่ก็แบบมไม่พูดอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งทำให้สเตตัสของเจ้านี่เนี่ยจะเน้นเลือดแล้วก็เกราะมากถึง30%มเลยนะครับนะแต่มันยังมีสกิลคาลเตอร์แอดแทคที่บลังโจมตีแล้วก็แรงมากๆอืม สำหรับสายเคาน์เตอร์นะนะสกิลโจมตีขนาดนี้ก็เยอะแล้วแค่นั้นยังไม่พอมันยังมีสกิลอีกเพียบที่โกงสัสสเรียกได้ว่ามันแม่งโคตรโกงโคตรเท่โคตรโหกระโดดปี้กระยี่กัญชาหมายังกราบตภาพยังนอนงายควายยังต้องหมอบปีปอบยังต้องยอมแป้สุดยอดจริงๆสําหรับเจ้าอันดับที่หนึ่งของเราเก๋ยจ้าจบไปแล้วในครับนันสมุคลิปสาระมาเยอะแล้ววันนี้ขอไรสาระครับในดนเต่าที่มาจากเกมบ้างนะเออมันมาจากเกมล้วนเลยซึ่งใครที่มีตัวไหนชอบก็ คอมเมนต์มาบอกได้เพราะเอ็ดูดอะไรก็มาบอกกันได้คอมเมนต์นะครับนะซึ่งผมเองก็จะพยายามตอบไปทุกคนนะครับนะ่ยสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่ายลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าอยากให้ทําอีกก็กดซับสไครต์นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่พยายามดังนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมซีอูทูเกต